เออเอ้ยน่าเล่นอยู่นะ อันนี้เกม Roblox นะครับนะทุกคนอย่าคิดว่าเกมอื่นนะ new game แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งค่าก่อน เออปิดเพลงก่อน เพลงมันจะมันเกินไป มาสร้างตัวละครก่อนนะ จะเล่นก็กดตามเข้ามาเลยครับผม อ้าวโห เอาอะไรเดียวโอ้ยมีหางด้วย จะเอาหางหรือไม่เอาหางก็ได้เหรอ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นชาวไซย่า เป็นคนธรรมดา ดาวนาเมกเหรอเนี่ย <laughs> เอาพวกไหนดีวะ มาจินโอ้มันมันมีหลายเผ่าพันธุ์ว่ะ เฮ้ยอย่างได้ เผ่าเอาเผ่าอะไรนะเผ่าอะไรโหดวะ เออ เอาเผ่าไซย่าดีกว่าถ้างั้นเผ่าไซย่าแล้วกัน เออ เผ่านี้ก็ดีนะเว้ยเผ่านี้ก็โหดนะมา แต่เชื่อว่าหลายคนที่เล่นต้องเล่นเผ่าไซย่าแน่เลย เผ่าไซย่าแบบ แบบตัดหางหรือไม่ตัดหางดี เอาหางไว้ดีกว่าไม่ตัดหางนะ body size อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
ดาวนะ
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ดีวะ เฮียเอาตัวเล็กๆดีกว่าตัวเล็กๆเลย สีผมสีแดงโอ้โหโคตรเท่ สีแดง เฮ้ยเท่มากว่ะ
ผมว่ามอนน่าจะไปเรียนต่อแล้วมั้งแอดเนาะใช่ไหมเดี๋ยววันนี้บอกเรียนปะ
อ่าฮะ ใช่ อันนี้สีสีตาสีลูกตา อันนี้สีผิว โอ้สีผิวเอาสีอะไรดีวะ สีเนื้อมนุษย์ละกัน โอ้ออร่า ออร่าต้องสีแดงเว้ยนี่ออร่าสีแดงเฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ย
เราแตกไฟล์แล้วแอดแอดแตกไฟล์เสร็จปุ๊บแล้วทำไงต่อนะ
สีแดงผสมอะไรวะสีแดงผสมส้มนี่หว่า
ในคอมจำไม่ได้แล้ว
สีส้มมันอันไหนวะอ๋อนี่เหรอ เฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยโอเท่เกินสีแดงผสมสีส้มโอเค ออร่า เสื้อก็ต้องเสื้อเกราะต้องเป็นสีแดงด้วย เฮ้ยไม่ได้ดิเสื้อเกราะต้องสีดำเนี่ย สีเหลืองดีกว่าสีเหลือง สีทองทอง นี่สีทองทอง แถบเป็นแถบแดง
วันนี้นั่งปั้นเวลแอดโหลดแตกไฟล์กำลังแตกไฟล์อยู่จีเททาโร่อะ
เอ๊ะสีดำเรื่องไงวะสีดำวะ เออสีดำ อุ้ยไม่เท่เลยว่ะเอาสีอะไรวะมันถึงเท่วะ เออ เออเอาสีนี้แล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ไม่เท่ว่ะ วันนี้สร้างตัวละครหมดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย สร้างตัวละครอย่างเดียว สีดำมันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยว สีแดงดีไหม สีดำนั่นแหละนะสีดำนั่นแหละ
แอด แอดแอด
อะไร
พอ วี ไอ พี หมดแอดมันก็เล่นได้เหมือนตามปกตินะ
เล่นได้แต่ว่าพี่ไม่เล่นมัน มันไม่ได้เองเชื่อพี่อย่าไปเล่นเลย
จากเกิน อืม
เอาชุดนี้แหละ ตัดสินใจละ yes สีดำตัดทองผมแดงตาแดงออร่าสีแดง อะไรวะเนี่ย เมาส์
แอดโหลด จี ที เอ เสร็จทาโร่เสร็จแล้ว
คีย์บอร์ดแล้วกัน default lock on เองก็เล่นไปเลย เดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมนี้ก่อนแล้วกันนะ
จับไปแอด จำได้เมื่อก่อนลงปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยแต่นี่จำไม่ได้ละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้ว ที่ต้องทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้ ชิบหายแล้ว
โอ้ กำลังอินกับเกมเลยใช่ไหม
<laughs> ทำอะไรลงไป อ๋อชาร์จพลังอันนี้น่าจะเป็นชาร์จพลังนะ หรือเปล่าไม่ใช่ ป้องกันนี่หว่า เฮ้ย ใครไม่ยิงอะไรวะเนี่ยแล้วชาร์จพลังกดอะไรวะ โอ้ combo Q Q Q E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  นี่บล็อก
แอดกด install เลยใช่ไหมพอถึงไอตัวตัว
อันนี้ระเบิดพลัง
Advanced Setup อะ
มันมี install ด้วยเหรอ
ไม่มันบอกว่าอันเนี้ยอะไรวะ
เฮ้ยบินได้ เฮ้ยโอ้โหอย่างได้ เฮ้ยเฮ้ยเท่มากเลยว่ะ สุดยอด เอ่ออันนี้เป็นเมนู Story Quest เป็นสี สีสีสีอะไร Quest Location Quest จะเป็นสีส้ม โอเคพอกด Tab หาจุดทำ quest ก่อน ในนี้มีจุดทำ quest อยู่ ใช่ไหม โอเค โอเคโอ้โหเท่มากเลยว่ะ อันนี้รับ quest หรือเปล่า อ๋อเสื้อเหรอเนี่ย ชุดใหม่เหรอโอ้เท่เกิน ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันเซนี่ หนึ่งพันเซนี่นะ
แอดได้แล้ว
ตรงนี้อยู่ที่ Quest Location เอ่อ
เดี๋ยวมาเถอะ
Story Quest คือสีแดงต้องทำ Story Quest ดิแบบเนี้ย Story Quest อยู่ไหนวะ สีแดงสีแดง อุ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยไอ้น้องแกเป็นใคร บอกมาว่าแกเป็นใคร
โอ้ เดี๋ยวโดนเขาไล่ฆ่านะแอด
เฮ้ยล็อกล็อกตัวได้ด้วยว่ะล็อกตัวได้ด้วย เฮ้ยอย่างได้นะ นี่นะล็อกตัวนะ เอาแม่งเลยดีกว่าไอ้สัตว์
แอดได้ยินเสียงคนที่เปิดแอด
นี่นี่เออเออโคตรได้ โอ้โอ้โอ้ ตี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  โอ้ อยากได้นะ เออ ใส่ใครไม่รู้อ่ะไอ้ ไอ้ไอ้เปิดเขาก่อนโดนเขาใส่ยับเลย ไม่น่าไปสนกับเขาเลยกู โอ้มันก็โหดเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีจุดสีแดงที่เป็นภารกิจอ่ะ เออ Welcome the game แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอตั้งค่าเป็นเอ่อ default ยังไงวะเนี่ย
แอดเข้าได้แล้วแอด
Go to Ranked Match Talk Hair Stylist ภารกิจอ๋อ ถ้าเราทำภารกิจทุกอย่างได้มันก็จะบวก หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี ใช่ปะ อันนี้เราคุยเราคุยด้วยเรื่องวะเนี่ย อ๋อ Hair Stylist ก็คือพวกนี้เราต้องคุยกับพวกนี้ก่อน เออเนี่ย อันนี้ก็คือเปลี่ยนสีผม อันนี้คือดีไซน์ Hair Stylist อ๋อ Hair Stylist คุยแล้ว คุยเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็น Clothing Merchant ไปคุยกับร้านขายเสื้อผ้าหรือเปล่า ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะ โบบ้า มันเสร็จไปแล้วอันหนึ่งอ่ะคุยกับเอ่อคนทำสีผมอ่ะ ตรงนี้มันลานประลองนี่หว่าใช่ปะเฮ้ยลานประลองจริงด้วยว่ะ
แอดมันบอกว่า error อะไรไม่รู้เนี่ย report crash อะไรเนี่ยมันเข้าไม่ได้
โอ้เองจะไม่ให้พี่เล่นเกมนี้ใช่ไหมสรุป <laughs> โอ้ถาม
เออแอดเล่นก่อนเลยก็ได้แอดเล่นก่อนเลย
<laughs> ถามทั้งเกมนะ โอ้มันได้นะ
ไม่แอดมันบอกว่าอะไร crash อะไรไม่รู้
เออพี่ยังให้คำตอบเองไม่ได้นะเดี๋ยวรอพี่เล่นเกมนี้เสร็จก่อนถ้างั้น
ได้ครับได้ครับ
เอ่อ ทำเสร็จไปสองจุดแล้วว่ะ ก็มี Fortune Teller Boba แล้วก็ Clothing Merchant ถ้าทำหมดได้ หนึ่งพัน อี พี บวก หนึ่งพันห้าร้อย เคนี่ จัดไป ทำ quest หลักอย่างเดียวช่วงนี้ quest หลัก quest หลัก quest ประจำวันก็มีนี่หว่าสีเหลืองคือ quest ประจำวันนะ อ๋อ สีเหลืองคือ quest ประจำวัน quest ที่เสร็จแล้วก็จะเป็นสีเขียว อ๋อนี่ไงโบบ้า อันนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรไม่ได้ซื้ออะไรเนี่ย Ultra Special Sport Drink อ๋อซื้อของกินเหรอเพิ่มเลือดหรือเปล่า น่าจะเป็นที่เพิ่มเลือด อือฮึ เฮ้ยทำไมจุดภารกิจมีแค่นี้วะ Clothing Merchant อันนี้ไปที่ไหนวะเนี่ย Special Quest ภารกิจพิเศษ คืออะไร สามอันนั้นทำหมดแล้วว่ะ ที่เหลือคืออะไรวะ อ๋อ Accessory Merchant แล้วก็ Clothing Merchant มันอยู่ที่เดียวกัน มันอยู่ที่เดียวกันกับ ไอ้ร้านทำผมแน่เลย แล้วกลับไปดูก่อน อุ้ยมืดแล้วว่ะค่ำแล้ว กด X วาร์ปสั้น หมดแล้วนะมานาเนี่ยพลังหมดละพลังมานาหมดละ <laughs> ไม่เหลือละ เอ๊ะ นี่ไง Clothing Merchant คุยแล้ว Accessory Merchant Clothing Merchant Accessory คือใคร น่าจะอยู่กับไอ้นุ่นหรือเปล่า นะแน่เลย เออไอจุดสีส้มผมน่าจะดูให้เรียบร้อย ผมได้วิ่งกลับมาเลยเห็นไหม โธ่ มาแบบเทอร์โบครับ Accessory Merchant ไม่ได้อยู่ที่นี่นี่หว่า อยู่ที่ไหนวะ หรือว่า หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับไอ้โบบา ใช่ไหม อยู่ใกล้อยู่กับไอ้โบบาป่าวะ Accessory Merchant
โอ้
อ๋อนี่ว่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว Accessory Merchant เย้ สำเร็จภารกิจแรก วู้ เพลงดังเลยว่ะ skill อ๋อนี่คือ skill ของเรา Dragon Rush Energy Wave เอ้ยเลยสุดยอด อันนี้อะไรวะเนี่ย Dragon Rush High Speed Rush ลองใช้ High Speed Rush ดูไหม เฮ้ยโหดเกิน เราต้องรับภารกิจใหม่เพิ่ม ตอนเนี้ย ผมไม่มีภารกิจทำแล้วอะ ตอนนี้ไม่มีภารกิจแล้ว Story Quest ก็คือสีแดงเราต้องไปทำ quest เนื้อเรื่อง story ดีกว่า สีแดงนะ ทำ story quest จัดไป <laughs> โอ้เดินทางไกลเลยอะ ปกติในดราก้อนบอลเวลาเดินทางเขาเดินทางกันอย่างนี้แหละครับนะ
แอดผมส่งรูปไปให้ แอดผมส่งรูปไปไปดูใน Discord เอานะ มันเป็นอย่างเงี้ย
โอเค โอเค ได้ได้ เดี๋ยวรอเล่นจบก่อนนะ
แก้แล้วโอเคได้ได้ได้ผมรอได้
ลบเกม อุ้ย โอ้ได้ไงกัน <laughs> อ๋อ นี่คือบินตรง บินตรง ที่นี่ที่ไหน มาดูดิ ไปปะเนี่ย รับภารกิจ
อืมอืม
ตรงนู้นเหรอ ไป เฮ้ย เฮ้ย สี่หมื่น อี พี บวกกับ หนึ่งพัน เซนี่ ภารกิจอะไรวะเนี่ย Mercenary เต๋า ไปเลย ภารกิจนี้ ภารกิจนี้ได้ อี พี เยอะมาก ภารกิจนี้ จัดไป แสดงว่ายากอะดิ มาดิสัตว์ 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 เจอกู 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 ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย โอ้ แม่งตายเปล่า เฮ้ย เชี่ย กูเจ็บนะเนี่ย อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเลือดยังไงวะเนี่ย อ๋อ ดูเลือดอย่างนี้ ชาร์จพลังก่อน เฮ้ย ทำไมมันหลบได้วะ เออฉีดแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ย ตาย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  อ๋อกูตาย สู้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันมันโหดจังวะ เฮ้ยผมแบบผมยังงงกับ skill อยู่นะ เว้ยเลย มันอยู่ไหนวะ เอาอีกรอบดิอีกรอบดิ โหถ้าชนะก็ได้สี่หมื่น อี พี อ่ะ เปิดก่อนได้เปรียบเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่แม่งก่อนด้วยท่าที่แรงที่สุด เฮ้ยเฮ้ย ชาร์จพลังก่อนจะเจอกัน มันเลเวลยี่สิบนี่หว่าไอเนี่ย โอ้อืออือ นี่โดนกู เปี้ยง เปี้ยงฉีดพลังเฮ้ยเฮ้ยหลบไปน้องใครมาวะน่ะ เฮ้ยโหดเกิน โอ้ yes ใครมาช่วยไม่รู้ว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะใครวะเนี่ยทำไมโหดจังวะ สิบสาม year Roblox คนนี้เหรอที่ช่วยผมเมื่อกี้ใช่ปะ เฮ้ยอย่างโหดว่ะ ไม่ยิงทีเดียวอ่ะโป้งล่วงเลย ผมเป็นชาวไซย่าตอนนี้มีเงิน สามพันห้าร้อย เลเวลร้อยจะมี skill ใหม่นะครับ master เต๋า อันนี้ฝึกกับมันใช่ปะ ฝึกสู้นะ train train master อ่าฝึกฝึกฝึก ต้องฝึกสู้ซะหน่อย ฝึกสู้กับมาสเตอร์เต๋า จอขาวนะ อาจารย์ โอ้โหโอ้โห นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหฉีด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  มันหลบไม่ได้เลยวะ ก็ยี่สิบหัวขนาดนี้เลยเหรอ ดอกอนรัส อยู่ไหนวะ Full Power Energy Wave เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย เอ้าหายไปไหนวะหาไม่เจอ หรือว่าจบการฝึกแล้วหรือเปล่า ทำไมหาไม่เจอวะ ผมจะลองใช้ skill ใหม่ซะหน่อย มันสามารถใช้ skill full power ได้นะ skill นี้ เออ full power ต้องลองใช้ skill นี้ดูผมว่าถ้าใครโดนท่านี้เข้าไปก็น่าจะเจ็บ ครับ combo list Q E Q E E E Q แล้วก็ อันนี้คือ base combo set Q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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเคหนึ่งสอง เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงเออ โอ้ได้นะ combo set ผมว่าเกมเนี้ยดีนะมันเป็นเกมที่ใช้ฝีมือนะครับในการต่อสู้ นะเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค คือตอนนี้ผมมาเล่นในตอนที่เด็กๆไปโรงเรียนกัน เดี๋ยวรอน้องๆเลิกเรียนเดี๋ยวชวนน้องๆมาเล่นดีกว่าป่ะ เออผมว่าดีนะเกมนี้ตอนนี้ผม ผมเวลเท่าไหร่เนี่ย มันดูเลเวลไง เลเวลยี่สิบเฮ้ยตอนนี้ผมเวลยี่สิบนะครับเวลขึ้นเร็วมากถ้าทำภารกิจหลัก มันมีภารกิจประจำวันด้วยนะที่ยังไม่ได้ทำ โอเคเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ <sighs> รอน้องๆเลิกเรียนเดี๋ยวค่อยมาต่อ